ครับ เอากับข้าวมาให้ เขาไม่อยู่บ้าน ไปไหนไม่รู้เขา อาจจะไป ขอเปิ่งบุญบารมี จากองค์ ท่าน พระครูท่าน ก็เป็นได้ครับ ขอฝากห้อยไว้นี้ก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเขามาเขาก็รับเอาเอง แกงข้าวเหนียว ห่อหมก ดินแป้ ข้าวเหนียว แอบ ห่อหมก หรือว่าแอบเพิ่นห้อง โอเคครับ ฝากไว้นี่ก็แล้วกัน เดี๋ยวเขามาเอาไปกินครับ เก็บกวาดบริเวณได้ดีแล้วนะครับ ที่บอกไว้ใช้ได้ เก็บกวาดบริเวณ ให้รักษาเนื้อที่ ให้สวย ให้ดูแล 1221 งวดหน้าก็แล้วกัน งวดนี้ตาว่าบ่ตันเตี้ยวไอ้น้อยเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> ตันเตี้ยวเอ้ยเขาหมุนล้อก่อนว่ะ เดี๋ยวล้อไก่พัฒนา เดี๋ยวไก่กลับคืนมาเลี้ยงให้ดีครับ เขากวาดเรียบร้อยนะครับ เก็บกวาดบริเวณได้เรียบร้อย สวยครับสวย โอเคครับ ต้น ส้มป่อย ต้นไม้ในตำนานนั่น โบราณว่าปลูกไว้บ้านดีครับ ผีสางนางไม้กัวเพิ่นว่า ส้มป่อย ต้นไม้ในตำรา อาทิตย์ แจ่มใสบ่ายๆของวัน หยุด ก่อนสิ้นปีครับ โอเคครับ รดน้ำได้ ดีครับโอเค เรียบร้อย สมกับ การไหว้วาน โอ้ นก ขอคลิปไลฟ์หน่อยนะครับ นกสวยงามครับ ของชาวฝรั่งท่านประดับประดาไว้ กลิ่นไอ Merry Christmas The Merry Christmas ขอคลิปไลฟ์นอกรั้วหน่อยนะครับ สวยงามครับ โอ้ ลีลาวดี บานสวยงาม ขาวสดใสครับ